W H questions and how เป็นตระกูล questions ที่ขึ้นต้นด้วย W H ใช่แล้ว W H questions เนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่ไม่ได้ถาม yes no ไม่ได้ตอบว่า yes no เนาะถ้าอีกตระกูลหนึ่งจะเรียกว่า yes no questions นะคะ อันนั้นก็จะขึ้นต้นด้วยกริยานะคะ อาจจะเป็นกริยาช่วยใช่ไหม แต่ตัวนี้จะเป็น W H for example what what's your name what's your name ใช่ไหมเราคุ้นเคยคำว่า what where where do you live where do you live คำที่สาม when when do you need to go when do you need to go คุณจะต้องไปเมื่อไหร่ แล้วก็ต้องมีคำว่า why ทำไม <laughs> เป็นยัง Why did you do that เปียงโจเฮ็ดแนวนั้น <laughs> Why did you do that Why did you say that เปียงจึงเว่าแนวนั้น <laughs> ทำไมนะคะ and who who ก็คือผู้ใดอือหือ Who is it Who is it ใครเหรอ คนนั้นคือใคร
Who are you?
Or who do you like โจมักผู้ใดจ้า Who do you like ก็ได้ จริงๆ ประโยคนี้สามารถใช้คำว่า whom ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าตัวนี้เป็นกรรมเนาะ ก็คือคำว่า like แล้วก็ตามด้วยกรรมใช่ไหม ก็คือถูกกระทำถูกชอบใช่ไหมคะ เราบางทีเราก็จะได้ยินแบบ whom do you like แต่มันไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะมันเป็นแบบภาษาแบบสมัยเก่าเนาะ ตอนนี้เขาใช้ who ไปหมดแล้วนะคะ Who do you like ต่อไปคำนี้เคยเห็นไหม W H question คำว่า whose yes มี se ด้วยนะ บางคนกีคิดว่าน่าจะไม่เคยเห็น ถ้าไม่เคยเห็นต้องพิมพ์คำนี้มาเลยนะ whose เป็นการฝึกนะคะ มันแปลว่าของใคร เอ๊ะของใคร For example whose car is this Whose car is this รถคันนี้ของใคร เคยไหม เคยได้ยินหรือว่าเคยใช้ประโยคแบบนี้ไหม And then which which one do you prefer Which one do you prefer เราจะใส่คำว่าคำนามอะไรลงไปก็ได้ตรงนี้เนาะ เช่น which shirt do you prefer เสื้อตัวไหนที่เธอชอบมากกว่ากัน Which friend do you usually talk to ปกติเธอคุยกับเพื่อนคนไหนหรอ When you feel you know depressed or something which friend do you usually talk to นะคะ which แล้วก็ใส่คำนามลงไป หรือว่า which one ก็ได้นะคะ จริงๆ which one หรือ which ones ที่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็ได้เหมือนกัน And ปกติเราจะได้ยิน W H question and how ใช่ไหมคะคำว่า how ก็เหมือนกันสามารถที่จะใช้ในตระกูลที่แบบใช้ตั้งคำถามเนาะเออถ้าเป็น how ตรงตัวเลยก็เช่น how are you how is it how is it going แต่ถ้าเป็น how ที่ไปบวกกับคำอื่นก็มีเยอะมาก For example How long does it take? มันใช้เวลานานเท่าไหร่หรอ ในสิ่งที่กำลังพูดเนาะ How long does it take to drive from Khon Kaen to Korat จังสี่นะแม่เออ ก็ว่ากันไปแต่งประโยคแล้วแต่เลยนะคะ Or you can say how tired are you? จริงๆใช้คำที่มาต่อคำว่า how ก็ได้นะ ว่าคุณเหนื่อยแค่ไหนมากแค่ไหนนะคะ Or you hear how much how many ใช่ไหม ก็ใช้ได้โอ้อีก how อีกเยอะเลยนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นตระกูลพวก W H questions and how ก็เอามาแบบรวบให้ว่ามีประมาณนี้เลย